I Love Thailand สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda เล ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ
มาสะกดคำกันนะคะกับ I Love Thailand ช่วงนี้
เกมสะกดคำสนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Honda
เราเริ่มต้นเกมที่ทีมที่มีคะแนนนำอยู่กับตันวิลลี่นะคะหกต่อสี่นะคะ
มาเลย
เริ่มก่อนเลยลำดับแรกเป็นของน้องสายป่าน
ครับ
ค่ะ
มาสะกดคำนี้กันนะคะคำว่าสแตม
สแตม สอเสือขึ้นต้นค่ะ สระแอ ต่อเต่า มอม้า ปอปา กะลัน สแตมค่ะ
สแตม สะกดอย่างนี้
ค่ะ
ใช่หรือเปล่าไปดูกันนะคะ มันมีหลายคำที่สระแอเนี่ยไปอยู่ก่อนอยู่หลังมันสับสนไปหมดเลย
สับสนมากแล้วตรงนั้น
แสตม
อยู่ข้างในสระแอหมดเลยจะเป็นชุมชนแออัด
เออชอบความคิดอาจารย์วิลลี่เป็นชุมชนแออัดก็เลยเอาสอเสือมาไว้ข้างนอก
มันจะได้ไม่แออัดมากไง
ขั้นเทพเท่านั้นที่
แต่ที่ถูกต้องต้องเข้าไปอยู่ในกรงด้วยกันนะคะหลักการจำต้องเข้าไปอยู่ในกรงด้วยกันอ่ะไปที่พี่มิกบ้างนะคะ
ครับ
ให้พี่มิกสะกดคำว่า แสนยานุภาพ
อาชีพครอบครัวทั้งนั้นเลย
วงตระกูล
ใช่
แต่ไม่ต้องห่วงครับผมบอกแล้วว่าเขาเป็นทหาร
โอ้อย่าแกคุยใหญ่ด้วยอาจารย์
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ปลดประจำการทันที
เอ้ยพรุ่งนี้จะโดนไล่ออกไหมวะ
แสนยานุภาพ
สระแอ
เออ
แสนยานุ
สอเสือ
นำพล
นอหนู ยาก็น่าจะยอยักษ์สระอาธรรมดาเนาะยอยักษ์สระอา นอหนู สระอุ พอสำเภา สระอา ภาพพอพอพาน
แสนยานุภาพยืนยันมาแล้วว่าสะกดแบบนี้ซึ่งเป็นการสะกดที่ผิดหรือถูกคะ
ใจไม่ดี
ถามถามถามเอ๊
โอ้ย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 โอ้โห
เราจะยังคงได้เห็นบุคคลท่านนี้อยู่ในกองทัพไทยอยู่นะคะ
ไฮไลท์มาแล้วไฮไลท์
มาถึงคุณเจี๊ยบนะคะ ที่มีคนรอชื่นชมอยู่มากมาย
เอายากๆเลยยากที่สุดในรายการตั้งแต่เคยมีมา
นี่
เอาไม่ต้องยากหรอกคำว่า อาฆาตมาตร้าย คำว่าอาฆาตมาตร้าย
ออ่าง สระอา คอระฆัง สระอา ต่อเต่า มอม้า สระอา มาดคือต้องเป็นดอเด็ก ร้ายรอเรือ
อ่ะร้าย
ไม่โท สระอา
มันจะกดไม่ได้ร้าย
ยอยักษ์
อาฆาตมาตร้าย
มั่นใจฮะ
อาฆาตมาตร้ายสะกดยังไงคะ
โคตรหล่อ โคตรหล่อเลยนะอันเนี้ย
โอ้โห เย็นเลย
สุดยอด
โอ้
แยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ขอบคุณใครด้านข้าง
อ๋อเพื่อนพ่อ ลืมจริงพ่ออยู่ข้างบน
เออเมื่อกี้หันมา
แต่ฝากเพื่อนไว้คนหนึ่งไว้คุยไว้คุย
เออ
งั้นให้ช่วยอีกสักคำหนึ่ง
ไม่ได้แล้วครับ
เป็นหมู่
กลับแล้วครับเขาเขาเรียกกลับแล้ว
เป็นหมู่มวลนะคะช่วยกันสะกดคำนี้สามคะแนนร่วมกันสะกดชื่อจังหวัดนี้นะคะทางภาคอีสานของเรา สะกดจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ศรีสะเกษ คุณวิลลี่เริ่ม
สลา
สอสลา
รอเรือค่ะ
รอเรือ
สระอี
นั่นไอตัวยากมาตรงนี้
ตอบครับตอบครับตอบครับ
สีสอสลาครับผม
เ
เออเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ไอ้สอบริสีอ่ะบอใบไม้ยัดไส้เข้าไปสิลูก
สระอะ
สระเอค่ะ
สระเอ
กอไก่
กอไก่
ผมเพิ่งรู้นี่ไอ้ตัวหลังนี่กดดันที่สุด
ใช่เขาวางไว้เนี่ยโอ้โหตำแหน่งที่นี่คือพีกอ่ะ
อุ้ยเจี๊ยบเอ้ย อีพออีแม่ เกต
เกต
เกตตัวนี้ก็คือเป็นเกตตัวเดียวกับบอใบไม้ยัดไส้นั่นแหละผมว่านะ อันนี้วิเคราะห์นะฮะที่รักใช่ครับใส่ไปเลยฮะจัดไปเลยจัดที่รักจ๋า
ศรีสะเกษนะคะบอใบไม้ยัดไส้มาจากคุณเจี๊ยบทุกอันนะคะ
สองตัวเลย
เราไปช่วยกันจำนะคะว่าศรีสะเกษจริงๆแล้วสะกดยังไง
สอเสือ
อันหลังก็ถูกแล้วถ้าไปเปลี่ยนออกก็ผิดนะ แต่มันผิดตั้งแต่สะ อ่ะได้ไปสองคะแนนนะคะอยู่ที่แปดต่อสี่ก่อนเลยนะคะ มีหกคะแนน
อาดู อาดูทีมหนูเริ่มเลยครับ
อ่ะมีหกคะแนนให้เก็บกันนะคะเริ่มมาจากน้องเมย่าก่อนนะคะคำที่มีความหมายว่าอาการที่ร่วงหรือว่าหล่นไปโดยเร็วเช่นฝนตกพลอยพลอย หรืออาการที่หลับไปโดยเร็วเช่นหลับพลอย สะกดคำว่าพลอย
ผอพึ่งค่ะลอลิงค่ะ ไม้ไต่คูตรงลอลิงค่ะออ่างค่ะ ยอยักษ์ค่ะ
พลอยอย่างนี้นะคะ
อ่า
อ่ะ หลับพลอยสะกดยังไง
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ไม้ไต่คู จะทำให้พลอย
เสียง
เสียงสั้นลงเป็นพลอย ไปที่น้องจอยนะคะ น้องจอยคำนี้นะคะคำว่าโลกัน โลกัน
สระโอ
ค่ะ
ลอลิง กอไก่ ไม่หันอากาศ นอนเนได้ไหมคะ ตอตอเต่า กะลันค่ะกะลัน
ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้แหละค่ะ
นรกโลกันโลกันสะกดยังไงคะ
ไม่รู้
โอ้ย
นอนหนูถูกแล้ว
แต่ว่ารอเรือ
ตอรอ
ตอรอตอรอ
ไปที่พี่ผัดไทยหากหูไม่ได้ยินให้อ่านปากนะคะ
โอเคโอเค
เนาะ คำว่าวิจิตรพิสดาร วิจิตรพิสดาร
แค่นั้นเหรอ
แค่นั้นเอง
วออีวิ
วออีวิ
จออีตอรอ พอพานสระอีสอคอสาลา ไอ้ไม่ใช่เออถึงแล้ว
ใช่สอเขา
ดอเด็กสระอารอเรือ
คนสมัยก่อนจะเรียกสอคอนะ วิจิตรพิสดาร
อ้าวไม่จริงก็ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังค่ะยังค่ะ
ยายยาย วิจิตรพิสดารสะกดยังไงคะ
เย้ ไม่ใช่สอเสือ
พิสดารเป็นสอเสือปกติเลย
คิดกันเองหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
ราชบัณฑิตยสถานค่ะ เอามาร่วมกันสะกดคำนี้ดีกว่านะคะคนละนิดคนละหน่อยคำว่า กระเพาะปลา
เอาละ
โอ้ยทำไมเราได้คำยากอ่ะ
กอไก่ครับ
โอ้ย
รอเรือค่ะ
สระอะค่ะ
สระเอค่ะ
พอพานครับ
ใช่ค่ะ
สระอาค่ะ
สระอะค่ะ
ปอปา
ลอละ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 ลิงครับ
สระอาค่ะ
ยืนยันคำตอบครับ
กระเพาะปลาสะกดยังไงคะ
ถูกต้องไหม
เย้
ง่ายไปปะ
บาย
ให้คะแนนสิ
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่แปดเท่ากันแล้ว
เตรียมตัวเพลงครับเพลงมาแล้ว
เพลงเพลง
กัปตันอยู่ที่ปุ่มด้วยจะบอกว่า
เพลงอีกแล้วกดแล้วเพราะโก๊ะตี๋มาแล้ว
กัปตันเขาอยู่ที่ปุ่มแล้วนะคะเพลงนี้ ชื่อเพลงว่าอะไรมั่นใจแล้วค่อยตอบนะคะหนึ่งสองสาม
แต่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
แต่แต่แต่อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
อารมณ์เสียมันนะมาเพื่ออะไร
โอ้ยผิด
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ขอตอบว่าอารมณ์เสียของคุณนายอาภพรครับ
แต่แต่แต่
ไม่ไม่พี่ว่าเพลงอะไรพี่ว่าเพลงอะไร
แต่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 
เพลงอะไร
ตามหามงคลหลวงพ่อคูณครับ
หลวงพ่อคูณ
ใช่ฮะ หลวงพ่อคูณโก
ทำทำอะไรกัน ทำอะไรกันดีระหว่างกลางเวทีอยากหากิจกรรมสนุกสนาน
วิดพื้นห้าที
เออ
จัดไป
คาราบาวไปแล้วคาราบาวทำไมสองที
อารมณ์เสีย สองคะแนน
อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไรอารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร
ตาดาตาตาดาดาตาดาดาดาตาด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 า
ลูกผู้ชายพอ
อย่าไปเยาะเย้ยเขา
ใช่ใช่
วิดพื้นตามที่หนูนับ
สายตามันไม่น่าหวังดีอย่าไปเยาะเย้ยเขาสายตามันไม่ใช่
วิดพื้นตามที่หนูนับแล้วระหว่างพิษบอกว่า ผมจะไม่เถียงน้องอีกแล้วครับ
มึงเติมมาได้ยังไงวะวิดพื้นก็คือวิดพื้น
เฮ้ยเฮ้ยคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองสิ อ่ะวิดครับ วิดตามหนูนับนะ
ครับผม
ไปครับ หนึ่ง
พูดว่า
พูดด้วย
ผมจะไม่เถียงน้องอีกแล้วครับ
อ่ะสองยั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 งสองยังไม่ที่สุดสองเลย
สอป้ามึงยาวเหลือเกิน
โอเคพูดว่า
พูดว่าอะไรวะ
ผมจะไม่เถียง
เถียงน้องละครับ
ไป สามสา ม พูดว่า
จะไม่เถียงน้องอีกแล้ว
โอเค
เออน้องก็นับเร็วๆสิครับ
เอาไป สี่
โกคะโกคะ หลังแอนหมดแล้วค่ะ
พูดว่า
พูดว่า
น้องแล้วไม่เคยเถียงน้องเลยไม่เคยตั้งใจเถียงน้อง
นับให้ยาวที่สุดหนึ่งสองสาม
ห้า
เฮ้ย
และและพูด แล้ว แล้ว คำสุดท้ายเนี่ยพูดกับคนอย่างหนูว่าผมจะไม่เถียงพวกคุณอีกแล้วครับ พูด
ผมจะไม่เถียงพวกคุณอีกแล้วครับ
เดี๋ยว
ลูกผู้ชายสัญญาแล้วไงนี่เดี๋ยวช่วงหน้าเป็นช่วงใบ้ชื่อคนโด่งคนดังกันแล้วนะคะคุณผู้ชมมาติดตามนะคะว่า กัปตันวิลลี่จะโอ้โห สักกี่รอบใน I Love Thailand